มึงไม่มีสิทธิ์กินในออฟฟิศ
แล้วมึงเป็นใคร
กูเป็นรปภ
รปภ.มีสิทธิ์อะไรมาสั่งกูมึงรู้ว่ากูเป็นใคร3 คนนะมึงรู้ป่ะ
ก็เป็นรปภสิครับ
แล้วมึงมาสั่งกูได้ยังไง
ก็เป็นรปภสิครับ
มึงเอากับกูไหม
ไม่เอา
เอาเหอะ
ไม่เอา
ไม่เอามึงก็ออกไปกูจะกินข้าว
ไม่เอา กินไม่ได้
มึงเอายังไงมึงอย่าห้ามกู
กินไม่ได้
ทำไมกูกินไม่ได้
กินไม่ได้
กูอยากกิน
กูบอกว่ากินไม่ได้
กูต้องได้กิน
ไม่กิน
พวกมึงทำอะไร
ออกกำลังกาย
กูอยากกิน
หยุดได้แล้วหยุด ทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ
มึงไปกลัวมันทำไมไปรปภ.
เออปอดแหก
พวกเราว่าที่ประธานบริษัทจะกลัวรปภ.ทำไม
คุณแทงตรงกิ ช่วยมาดูเรื่องหุ้น
หุ้น
คุณปู่นี่หว่า
กระบุ
ได้ยินเหมือนกันปะ
เฮ้ย
หมวกกู
เอาหมวกไปด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเรื่องหุ้นมันเป็นใครวะ
เป็นรปภ.
ทำไมถึงคุณปู่เรียกไปคุยเรื่องหุ้น
เมื่อกี้เสียงคุณปู่ปะ
ใช่
แล้วเมื่อกี้ทำอะไรลงไปบ้างวะ
กูหัวโขกมันไปหลายทีเลยอะ
ไม่ หรือจะเป็นสายลับที่คุณปู่ส่งมา
กูตายแล้วกูไปทำอะไรมันมึงเนี่ย
เฮ้ยมีสิทธินะเคยดูในละครคุณธรรมปะที่คนที่เป็นประธานอะที่มียศใหญ่ๆอะเขาชอบปลอมตัวเป็นรปภ.แบบนี้แหละ
เฮ้ยกูทำอะไรไปวะเนี่ย คุยเรื่องหุ้นแล้วมันไม่ให้เรากินข้าวมันสามารถออกคำสั่งกับเราได้
ใช่
เฮ้ยมันไม่ธรรมดานะเว้ย
ต่อไปเนี้ยพวกเราต้องทำตัวดีๆแล้วนะเว้ย
แต่ฉันว่ายังไงก็รปภ.ว่ะดูทรงมันอย่างเงี้ย
กันไว้ดีกว่าแก้น่ะ
ชุดมันก็ใช่หน้าตามันก็รปภ.แล้ว
โอ้ยช่างมันเถอะมาชิมให้หน่อยเร็วๆ
ทำตัวดีๆกันละกันไป
เรื่องหุ้นอะไรวะ
ข้าวสรุปกินได้ไหมเนี่ยปรับไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
ผิดกฎไหมเนี่ย
ใครตด
ไม่ผิดกฎไหม
โอ้โหมึงตดอีกแล้วกูกินไม่ลงแล้วอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ตดเอาไปทิ้งเลยเหม็นมาก